เพิ่นเอามาให้แต่โดนโดนแล้วลืม บ่แม่นลืม มีเวลาเฮ็ดกิน มื้อนี้หยุดว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า เอาตั่วบ่ขัดศรัทธาตั่วมีคนให้เนาะ หาซื้อน้ำตาลกะทิมาเฮ็ด จักมันชื่อว่ามันอิหยัง มันบ้านเราแหม ผู้ใดรู้จักบ่ แหม มีเวลาเฮ็ดกินจักเทื่อครับ คันแม่นอยู่ก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิเฮ็ดเสร็จแล้วพู้นล่ะ แหม มีเวลาเฮ็ดกินจักเทื่อ นะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดขนมหวานกินเพิ่นว่า เอ้า จับมีดก็ได้ ปอกก่อน หลานบ่อยู่ บ่ทันได้ไปหา มันมือเสือหรือว่ามันอิหยัง คือจั่งเคยเห็นอยู่นี่ล่ะ อยู่ในต้นมันเป็นเครือๆนั่นแหม เอ้า เออ อืม เสือมันก็หัวใหญ่แม่นบ่ มันมือเสือก็ได้ ปอกหั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็สิไปล้างไว้ อืม ผู้ใดกลับบ้านก็คือสิดีเนาะ ได้กลับบ้านแหม เอามาให้เป็นอย่างอย่างคือจั่งซี้ เขาว่ามือเสือบ่ หรือว่าจั่งใด หาซื้อน้ำตาลกะทิมาเฮ็ด จักมันชื่อว่ามันอิหยัง มันบ้านเราแหม ผู้ใดรู้จักบ่ ว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า เอาตั่วบ่ขัดศรัทธาตั่วมีคนให้เนาะ ทันได้ไปไสอยู่ออกจากหน้าจอว่าหั้น <laughs> ไปจับโทรศัพท์แล้วไปไสก็บ่เป็น เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เพิ่นเอามาให้แต่โดนโดนแล้วลืม บ่แม่นลืม มีเวลาเฮ็ดกิน มื้อนี้หยุด ทันได้ไปไสอยู่ออกจากหน้าจอว่าหั้น <laughs> ไปจับโทรศัพท์แล้วไปไสก็บ่เป็น เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เอามาให้เป็นอย่างอย่างคือจั่งซี้ เขาว่ามือเสือบ่ หรือว่าจั่งใด อืม พี่น้อง สาระ สาระเรื่องการเฮ็ดมัน บ่น่าสิได้ บ่น่าสิฝังดิน เป็นหัวแขนโอนโตนอยู่จั่งคือจั่งมัน ครับ คันแม่นอยู่ก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิเฮ็ดเสร็จแล้วพู้นล่ะ มันมือเสือหรือว่ามันอิหยัง คือจั่งเคยเห็นอยู่นี่ล่ะ อยู่ในต้นมันเป็นเครือๆนั่นแหม เอ้า มันแฮ่งดีตั่วมีคนเอามาให้เนาะ เป็นหัว หัวคือจั่งมาแต่บ้านนอกเรา ผู้ใดรู้บ่ บ่มีเวลาเฮ็ดจักเทื่อ ปอกแล้วก็สิ มันมือเสือหรือว่ามันอิหยัง คือจั่งเคยเห็นอยู่นี่ล่ะ อยู่ในต้นมันเป็นเครือๆน่ะแหม เอ้า ไปหาซื้อน้ำตาลกะทิมาเฮ็ด จักมันชื่อว่ามันอิหยัง มันบ้านเราแหม ผู้ใดรู้จักบ่ ของบ่ได้กลับนำเพิ่น โอ้ คิดฮอดบ้านเด้ พี่น้องเอ้ย มันเป็น มันเป็นหมื่นๆ ไปตลาดซื้อน้ำตาลมาเฮ็ดขนมหวาน เป็นสีจั่งซี้ ไปตลาดซื้อน้ำตาลมาเฮ็ดขนมหวาน เป็นสีจั่งซี้ ได้ก็กินได้คือกันล่ะ ไปจัดการปอกแล้วก็สิเฮ็ดขนมหวาน อืม ผู้ใดกลับบ้านก็คือสิดีเนาะ ได้กลับบ้านนะ มันมือเสือหรือว่ามันอิหยัง คือจั่งเคยเห็นอยู่นี่ล่ะ อยู่ในต้นมันเป็นเครือๆน่ะแหม เอ้า ว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า เอาตั่ว บ่ขัดศรัทธาตั่ว มีคนให้เนาะ เอามาให้เป็นอย่างอย่าง คือจั่งซี้ เขาว่ามือเสือบ่ หรือว่าจั่งใด มันมือเสือหรือว่ามันอิหยัง คือจั่งเคยเห็นอยู่นี่ล่ะ อยู่ในต้นมันเป็นเครือๆน่ะแหม เอ้า เป็นจั่งซี้บ่เนี่ย ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อว่าเป็นมันอิหยัง เพิ่นให้มาเพิ่นว่าไปเฮ็ดของหวานกิน เออ มันกินแล้วมันสิเป็นจั่งใด บ่รู้ บ่รู้ชื่อมัน อืม ผู้ใดกลับบ้านก็คือสิดีเนาะ ได้กลับบ้านนะ ได้ก็กินได้คือกันล่ะ ไปจัดการปอกแล้วก็สิเฮ็ดขนมหวาน มีเวลาเฮ็ดกินจักเทื่อ มันแฮ่งดีตั่ว มีคนเอามาให้เนาะ เป็นหัว หัวคือจั่ง ทันได้ไปไสอยู่ ออกจากหน้าจอว่าหั้น <laughs> ไปจับโทรศัพท์แล้วไปไสก็บ่เป็น เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันแฮ่งดีตั่ว มีคนเอามาให้เนาะ เป็นหัว หัวคือจั่ง ไปตลาดซื้อน้ำตาลมาเฮ็ดขนมหวาน เป็นสีจั่งซี้ เออ ทันได้ไปไสอยู่ออกจากหน้าจอบังหั้น <laughs> ไปจับโทรศัพท์แล้วไปไสก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่ได้แต่ก็กินได้คือกันล่ะ ไปจัดการปอกแล้วก็สิเฮ็ดขนมหวาน เสือมันก็หัวใหญ่แม่นบ่ มันมือเสือก็ได้ ปอกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็สิไปล้างไว้ เป็นจั่งซี้บ่นี่ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อว่าเป็นมันอิหยัง เพิ่นให้มาเพิ่นว่าไปเฮ็ดของหวานกิน มันแฮ่งดีตั่วมีคนเอามาให้เนาะ เป็นหัว หัวคือจั่ง บ่น่าสิได้บ่น่าสิฝังดิน เป็นหัวแขนอ้นโตนอยู่จั่งคือจั่งมัน เพิ่นเอามาให้แต่โดนโดนแล้วลืม บ่แม่นลืม มีเวลาเฮ็ดกิน มื้อนี้หยุด เพิ่นก็เลี้ยงหลานแล้วก็บ่ได้จับแล้วโทรศัพท์ก็ เออ มันกินแล้วมันสิเป็นจั่งใด บ่รู้ บ่รู้ชื่อมัน มันแฮ่งดีตั่วมีคนเอามาให้เนาะ เป็นหัว หัวคือจั่งเสือมันก็หัวใหญ่แม่นบ่ มันมือเสือก็ได้ ปอกหั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็สิไปล้างไว้ เฮ็ดเสร็จแล้วจั่งสิไปรับเอา จักมันหยังเดะพี่น้องบ่รู้ ของบ่ได้กลับนำเพิ่น โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ พี่น้องเอ้ยมันเป็นมันเป็นหมื่นหมื่นว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า เอาตั่วบ่ขัดศรัทธาตั่วมีคนให้เนาะ คันแม่นอยู่ก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิเฮ็ดเสร็จแล้วพู้นล่ะ ทันได้ไปไสอยู่ออกจากหน้าจอบังหั้น <laughs> ไปจับโทรศัพท์แล้วไปไสก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เออ มันกินแล้วมันสิเป็นจั่งใด บ่รู้ บ่รู้ชื่อมัน เพิ่นเอามาให้แต่โดนโดนแล้วลืม บ่แม่นลืม มีเวลาเฮ็ดกิน มื้อนี้หยุดว่าจั่งซี้เนาะ เอ้า เอาตั่วบ่ขัดศรัทธาตั่วมีคนให้เนาะ อืม ผู้ใดกลับบ้านก็คือสิดีเนาะได้กลับบ้านแหม ว่าจั่งซี้เนาะ เอ้าเอาตั่วบ่ขัดศรัทธาตั่วมีคนให้เนาะ บ่น่าสิได้บ่น่าสิฝังดินเป็นหัวแขนโอนโตนอยู่จั่งคือจั่งมัน แหม มีเวลาเฮ็ดกินจักเทื่อ เออมันกินแล้วสิเป็นจั่งใด บ่รู้ บ่รู้ชื่อมัน บ่น่าสิได้บ่น่าสิฝังดินเป็นหัวแขนโอนโตน